สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมี Aquamarine ของลูกค้ามาเจียระไนให้เพื่อนๆดูนะครับ มาดูกันครับว่าจะออกมาสวยแค่ไหนครับ อันดับแรกผมก็จะมาโกนรูปทรงก่อนที่เครื่องโกนพลอยนะครับ โดยทรงที่จะทำในวันนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมครับ หลังจากที่โกนรูปทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะนำไปติดกับไม้ทวนครับ เสร็จแล้วจะได้ออกมาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะนำไปตัดเหลี่ยมครับ เสร็จแล้วจะได้ออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะไปเงาเหลี่ยมพลอยกันเลยครับ จากที่ใช้ในวันนี้จะเป็นจักรทองแดงครับ นี่ครับเสร็จออกมาแล้ว ต่อไปผมก็จะมาเงาขอบของพลอยครับ และตามด้วยการกดหน้า table ของพลอยครับ นี่ครับเสร็จออกมาแล้ว ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะนำพลอยมากลับด้านเพื่อทำในส่วนของ pavilion หรือว่าก้นของพลอยครับ เสร็จแล้วจะได้ออกมาแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะนำไปโกนรูปทรงของ pavilion ที่เครื่องโกนพลอยครับ จากนั้นก็จะนำไปตัดเหลี่ยมครับ จะได้ออกมาแบบนี้ครับ ต่อไปแล้วก็มาเริ่มเงากันต่อเลยครับ นี่ครับเสร็จออกมาแล้ว จากนั้นเราก็จะนำออกจากไม้ทวนได้เลยครับ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดคราบชะแลกออกแล้วนะครับ และนี่ครับ Aquamarine สวยไหมครับ เดี๋ยวผมขอชั่งน้ำหนักดูหน่อยนะครับ เม็ดนี้หนักอยู่ที่ หกจุดสอง กะรัตครับ และนี่ครับ Aquamarine สีฟ้าอ่อนๆ เนื้อใส ที่เจียระไนในรูปทรงของสี่เหลี่ยมจัตุรัส Emerald Cut สวยโดนใจเพื่อนๆคนไหนบ้างไหมครับ Aquamarine เป็นอัญมณีในตระกูลเบริลที่มีสีฟ้าใสราวกับน้ำทะเล เกิดจากธาตุเหล็กที่แทรกอยู่ในโครงสร้างผลึก สีที่สงบและเย็นตาของมันทำให้ Aquamarine ถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบ ความชัดเจนทางความคิด และการสื่อสารอย่างจริงใจครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ผมฝากกดหัวใจกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเจียระไนต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ